เต็มเลยครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆครับผมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันครับผม โอ้โห น้ำผึ้งเยอะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มา จับผึ้งครับผมนะครับ ผึ้งเดือนห้าครับผมนะครับหลังนี้ก็จะได้มาอยู่ประมาณ เจ็ดเดือนแล้วครับหลังนี้นะครับ ตอนนี้นี่ผึ้งจะ มีอารมณ์ดุนิดหน่อยนะครับเพราะว่า น้ำผึ้งนั้นเริ่มจะเยอะนะครับภายในรังนะครับเพราะว่าช่วงเดือนห้านี่น้ำผึ้งจะ เยอะครับผมแล้วก็เข้มข้นนะครับผึ้งก็เลยจะมีอารมณ์นิดหน่อยครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมเราก็มีอารมณ์เหมือนกันครับ <laughs> นะครับ น้ำผึ้งนั้นสรรพคุณเยอะแยะครับผมนะครับสำหรับ เป็นอายุวัฒนะนะครับแล้วก็ช่วยบำรุงนะครับสำหรับท่านชายนะครับตัวอ่อนนะครับ ไว้บำรุงสำหรับท่านชายแล้วก็น้ำผึ้งนั้นระบบภายในครับถือว่าโอเคครับผมนะครับ บำรุงระบบภายในครับนะครับ ล้างลำไส้นะครับน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งเดือนห้าครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมรังนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับผมนะครับ ดูครับ ประชากรนั้นตอนนี้บิน เริ่มจู่โจมผมครับผมนะครับ จู่โจมผมแล้วครับตอนนี้ครับได้ไปหนึ่งครับผมนะครับ <laughs> ถือแต่ก็ไม่ ไม่เจ็บครับผมแค่คันๆเหมือนมด มดชัยมดกัดนะครับนะครับสำหรับผมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมนะครับไปครับ โอ้ เต็มเลยครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆครับผมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันครับผม โอ้โห น้ำผึ้งเยอะครับ ดูนะครับ ประชากรนั้นเยอะครับผม ดูนะครับ ประชากรผึ้งเยอะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชั้นครับผมรังนี้นะครับ มาดูกันครับผมใกล้ๆครับ ประชากรเยอะจริงๆครับ น้ำผึ้งสวยครับผมน้ำผึ้งดูนะครับ หลอดน้ำผึ้งครับผมปิดตาหมดครับผมนะครับ เนี่ยบรรยากาศสดๆเลยครับพี่น้องครับ ประชากรนั้นเยอะอยู่ครับโอ้ย เยอะอยู่ครับผม ได้ไปแล้วครับหนึ่งครับ เพิ่มอีกหนึ่งสองครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เอาอยู่ครับผมเอาอยู่ นะครับ ดูนะครับสวยไหมครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผมรอนานไม่ได้ครับเดี๋ยวเพิ่มครับผมประชากร เดี๋ยวจำนวนเพิ่มครับ เริ่มกันเลยครับผมมาตัดเริ่มกันเลยครับผมนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้ น้ำผึ้งล้วนครับผม ตัวอ่อนถือว่าโอเคครับตัวอ่อนครับ ตัวอ่อนกำลังน่าทานครับผมนะครับ ดูนะครับท่านดูนะครับดูครับหลอดครับผมปิดตาหมดเลยครับน้ำผึ้งนะครับ สุดยอดครับผมหวานฉ่ำครับ สวยครับผมสวยครับ สุดยอด ดูนะครับ ตัวอ่อนครับผม อ่า ทางด้านนี้หักไปแล้วครับ หนักจนเกินไปครับผมรังหักครับผม น้ำผึ้งเดือนห้าหวานฉ่ำครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ อีกแล้วครับผม บอกแล้วครับว่าอย่าอยู่นานครับผมนะครับ เพิ่มจำนวนเพิ่มครับ แต่ไม่เป็นไรครับเอาอยู่ครับ เป็นอะไรที่พูดยากครับผมนะครับ ความรู้สึกแบบนี้นะครับ หวานฉ่ำครับพี่น้อง เดี๋ยว อยากให้ทีมงานวิถีอีสานได้ได้ชมนะครับได้กินนะครับผมรังผึ้งแบบนี้นะ น้ำผึ้งเดือนห้าครับผมนะครับ นะครับ ทีมงานวิถีอีสานนะครับคิดถึงอยู่ครับผมนะครับ ว่างๆก็ลงมาเยี่ยมเยือนบ้างนะครับผมทีมงานวิถีอีสานนะครับเดี๋ยวจะจับผึ้งสดๆให้ทานเลยครับผมนะครับ นะครับ ดูว่า แล้วก็พี่ยงนะครับทางช่องอลังสะออนครับผมนะครับช่วงนี้ก็มัวแต่สูบสระอยู่นะครับผมได้ปลาเยอะครับผมนะครับของผมนี่เน้นช่วงนี้เลี้ยงผึ้งครับเพราะว่าเป็นช่วงเดือนห้าครับผมนะครับดูน้ำผึ้งสดๆสวยๆครับปิดตาครับ น่ารับประทานครับผมช่ำๆครับ โอ้ย อ่า สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่มอีกหนึ่งครับผมตรงเท้าครับตัวร่วงครับผม ได้ไปอีกหนึ่งครับโอ้ยสุดยอดครับตอนนี้ระบมทั้งตัวแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับนี่ครับชื่นใจครับพี่น้องครับ ดูสิครับพี่น้องครับ ดูฮะท่านผู้ชมครับดูฮะ โอ้ยอยากให้ทุกท่านได้รับประทานนะครับอยากให้ถ้าเกิดท่านใดมาก็นะครับช่วงนี้นะครับจะตัดให้ทานสดๆแบบนี้เลยครับน้ำผึ้งฉ่ำๆครับผมนะครับน้ำผึ้งเดือนห้าครับผมนะครับ สุดยอดสุดยอดดูก้อนนะครับดูก้อนก้อนนะครับก้อนสวยครับปิดตาครับ เนี่ย หลังนี้ทั้งหมดเก้าชั้นครับผมนะครับตอนนี้ก็ หมดครับผมนะ หมดแล้วครับ ประชากรเยอะมากแล้วก็ดุมากครับผมนะครับหลังนี้ ถือว่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดด้านในครับ หลังจากที่จับเรียบร้อยนะครับก็ต้องทำความสะอาดด้านในครับผมนะครับ อ๋อมีร่วงครับผม มีร่วงอยู่ด้านในหนึ่งครับผมเนี่ย สวยอยู่นะครับหัวน้ำฉ่ำๆครับ ดูว่า มีเป็นรังหนอนเหมือนกันครับผมรังนี้นะ เป็นรังหนอนครับผม ดูครับท่านผู้ชม เนี่ย เป็นรังหนอนเลย อันตรายครับเนี่ยอันตรายต้องเผาทิ้งครับผมนะครับ อย่าเก็บไว้ครับเผาทิ้งครับผมนะครับ เดี๋ยวดูด้านในครับผม ดูครับ ด้านในครับ จะเป็นตัวหนอนครับผมนะครับต้องทำความสะอาดครับ นะครับ เดี๋ยวไม่เสียเวลาครับผมเตรียมนี้คลิปก็ยาวจนเกินไปแล้วครับ โอเคครับสำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับแล้วก็ต้อง ชอบการหากินแบบบ้านๆนะครับก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับทางช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับช่องเล็กๆนะครับนะครับผมนะครับสำหรับรังนี้ก็ทั้งหมดเก้าชั้นนะครับรังผึ้งนะครับนี่ครับที่ได้นะครับ โอ้ แม่เจ้า ดูฮะ พี่น้อง ดูครับ ว่ามันสุดยอดขนาดไหนดูฮะ สุดยอดครับผมนะครับ โอเคครับเพื่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากกันไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะครับ สวัสดีครับ